ในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ หลายๆคนก็อาจจะต้องกักตัวอยู่บ้าน บางคนเนี่ยก็อาจจะใช้ชีวิตได้ยากลำบากมากขึ้นครับ เนื่องจากว่าโรคระบาดนะครับ อย่างโควิด-19 เนี่ยก็ได้ระบาดไปทั่วโลกเลย และในประเทศไทยเองก็ถูกล้อมมาแบบทุกทีเลยนะ โดยเฉพาะเนี่ยที่กรุงเทพก็ต้องบอกเลยครับว่าใช้ชีวิตกันแบบยากลำบากมากขึ้นครับ บางครั้งเราก็อาจจะกังวลนะว่าเฮ้ยเป็นไรหรือเปล่านะครับ วันนี้นะครับผมก็เลยมี 5 อันดับเกมมือถือประจำสัปดาห์นะครับ มาเล่นแก้เครียดแล้วก็มีเกมต่างๆเนี่ยให้เราเล่นอยู่ในบ้านเนี่ยแบบสบายใจกันเลยนะครับ แต่ละเกมจะมีเกมอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมที่โลกกันเลยดีกว่า โอ้โหเป็นไงครับ โลกของเราสวยงามซะเหลือเกินใช่ไหมล่ะ One Piece Fighting Path เกมนี้นะครับ คุณผู้ชมจะได้สัมผัสไปกับตัวละครจากมังงะชื่อดังอย่าง One Piece ซึ่งคุณผู้ชมจะได้สัมผัสถึงการต่อสู้และฉากแอคชั่นมันๆ ซึ่งเราเนี่ยสามารถกด skill ต่างๆได้นะครับ มันก็จะมี skill ให้เราเลือกเลย ซึ่งแต่ละ skill นะมันจะเป็น combo อย่างบาง skill เนี่ยเราอาจจะต้องปล่อย skill แรกไปก่อนนะครับ แล้วก็ต่อด้วย combo ต่อไป คือตัวเกมเนี่ยมันจะให้เราเนี่ยเหมือนกับว่าเรากด combo ใช่ไหมครับ มันก็จะโผล่ขึ้นมาเป็น skill พิเศษที่แบบเป็น skill ต่อเนื่องนั่นเอง ซึ่งอันนี้ก็เป็นศึกต่อสู้ระหว่างพลังไฟครับกับพลังแมกมาใครจะชนะต้องบอกเลยว่าภาพสวยแล้วก็กราฟิกนี่แบบว่าอลังการมากๆเลยนะครับ คุณผู้ชมดูสิ มันจะมีบางจังหวะนะครับที่ให้เราเนี่ยกดเหมือนคล้ายๆกับเกม God of War เลยแบบกดปุ๊บกึ๊บแต่ละ step เนี่ยหรือว่าการประชันพลังกันนะครับ มันก็จะมีการให้กด Tab นะ ให้แบบว่าวัดกันว่าพลังใครเจ๋งกว่ากันใครนะครับที่ชื่นชอบเกมนี้แล้วก็ไม่ควรพลาดกันเลยนะครับ ดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลย Russian Village Simulator 3D เกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมแบบแนวจำลองนะครับ ดูท่าทางเขาจะเจ็บคอครับ เราต้องเอานมให้เขากิน อ่ะ นายเอาไปกินหน่อย สงสัยจะให้กินแรงไป เกมนี้เนี่ยเราจะมี part เกมต่างๆนะครับ ให้เราเล่นได้เหมือนเป็นภารกิจเล็กๆ หรือเป็น job นั่นเอง อย่างเช่นตัดไม้นะ แต่ว่าไม่ได้ทำลายป่าครับ มันมีไม้มาให้ตัดอยู่แล้ว หรือว่าเรานะครับจะเดินเที่ยวชมเมือง คนนี้ผมก็ไม่ได้ทำอะไรเขานะ เขามานอนหน้ารถผมเอง โอ้โห ดูหัวล้อสิ ดูป้าพวกนี้ โอ้โห เสียงเหมือนไก่ สงสัยเขาอยากกินไก่ อ่ะ เราให้ไก่ สงสัยจะให้แรงไปนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชม ซึ่งภายในเกมเนี่ยมันจะเป็น map กว้างๆเลยครับ แบบ Open World เลย เราก็สามารถเดินเข้าไปนะครับ เพื่อทำ part ต่างๆได้ มันก็จะมีรายละเอียดขึ้นมา เราก็มาดูนะครับ เก็บผัก เจอสาวก็เอาไก่ไปให้ อุ้ย ให้แรงไปนิดนึง ขอโทษครับ คือตัวเกมเนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่าเรานะครับสามารถทำอะไรได้แบบอิสระเลยนั่นเอง คนนี้ก็ดูเหี่ยวๆไงไม่รู้นะ <laughs> เอาเป็นว่าสำหรับเกมนี้นะครับ ใครอยากจะเล่นแบบชิลๆก็ดาวน์โหลดไปเล่นเลย Evan Remain เกมนี้นะครับคุณผู้ชมจะได้ท่องไปโลกแห่งความร้อนระอุครับโอ้โหบรรยากาศมันเข้ากับหน้าร้อนสุดๆไปเลยใช่ไหมครับแต่ว่ามันก็มีแม่น้ำเนี่ยที่ทำให้เรารู้สึกชื่นใจครับซึ่งตัวเกมนี้นะครับเราจะเล่นเป็นแบบว่าปริศนาหรือว่าเป็นพวกเกม puzzle นั่นเองซึ่งเราเนี่ยจะทำการดูครับสิ่งของต่างๆว่าเราเนี่ยจะทำการแก้ปัญหาในแต่ละด่านยังไงว่าเอ้ยจะปีนขึ้นเนี่ยเราจะต้องทำการกระโดดนะขึ้นไปเหยียบนะครับเจ้าแท่นหินเนี่ยให้มันหดไปแล้วเราก็กระโดดให้มันโผล่มาอีกทีเหมือนกับว่าเราต้องการให้แท่นไหนหายไปนะครับเราก็ทำการเหยียบครับแล้วเราต้องการให้แท่นไหนเนี่ยยังอยู่เนี่ยเราก็จะปล่อยไว้ครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปทำการเหยียบไอ้แท่นหินที่มันเหมือนเป็นคำสั่งนะครับให้มันโผล่ขึ้นมานั่นเองในแต่ละด่านเนี่ยมันก็จะมีความยากมากขึ้นนะแล้วก็จะมีของหรือลูกเล่นอะไรเนี่ยให้เราเล่นมากขึ้นด้วยสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวแก้ปัญหาแบบภาพสวยๆเล่นไปเรื่อยๆก็จัดไปเลย Way to Smash เกมนี้ก็เป็นเกมแนว Puzzle อีกหนึ่งเกมนะที่คุณผู้ชมจะต้องคำนวณนะครับการต่อสู้เพราะว่าเราจะมีโอกาสโจมตีได้แค่ครั้งเดียวครับหมายถึงว่าแต่ละครั้งนะครับเราจะต้องคำนวณระยะของการที่เราจะโจมตีเขาเพราะไม่งั้นนะครับศัตรูก็จะเดินเข้ามาทีละก้าวเหมือนคล้ายๆหมากครับมันจะวิ่งมาแต่เมื่อเรานะครับคำนวณผิดพลาดครับมันจะทำให้เราถูกโจมตีแล้วเราก็สามารถที่จะเละได้เองนะแต่ว่าตัวละครต่างๆเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้นะครับมันไม่ใช่มีเพียงแค่ตัวเดียวนะมันก็จะมีวิชาดาบวิชาต่อสู้วิชากระบองอยู่ที่ว่าเราชอบตัวละครแบบไหนครับเราก็เลือกตัวละครนั้นเพื่อทำการต่อสู้ได้เลยในบางจังหวะนะครับเราก็อาจจะต้องคิด ไม่ต้องคิดเยอะครับถ้าท่านพี่แบบนี้เราชอบนะครับสำหรับเกมนี้นะครับถ้าเกิดใครชื่นชอบนะครับก็จัดไปเล่นกันได้เลยมีโฆษณานิดนึงนะ Fate of War เกมนี้นะครับเป็นเกมแนวแบบคล้ายๆกับ CSGO หรือเป็นแบบ Counter นั่นเองซึ่งด่านนะครับก็เหมือนมากๆเลยนะแต่ว่ารูปแบบจะเป็นแบบ TPS ไม่ใช่แบบมุมมองแบบ FPS หรือบุคคลที่ 1 นั่นเองซึ่งตัวเกมนะครับเราก็จะเล่นแบบปกตินี่แหละก็คือจะมีแบ่งเป็นฝั่งตำรวจกับฝั่งโจรนะครับเราสามารถไปวาง C4 ได้ถ้าเป็นฝั่งของโจรส่วนตำรวจเนี่ยก็ไปทำการกู้ C4 ได้นั่นเองซึ่งตัวปืนนะครับเราก็จะทำการสะสมเงินหรือว่าเราฆ่าคนเนี่ยเราก็จะได้เป็นเงินใช่ไหมครับที่เอาไปซื้อปืนในแต่ละรอบในแต่ละที่เราเนี่ยเริ่มเล่นเกมนั่นเอง มันก็จะมีหลายๆปืนนะ ปืนเราก็สามารถที่เราจะปรับได้แบบว่าเฮ้ยยิงออโต้อะไรอย่างงี้หรือเราจะยิงแบบ manual ก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าเราถนัดแบบไหนเห็นไหมครับอันนี้คือเป็นการวาง C4 เรียบร้อยแล้วชนะแล้วเฮ้ย โอเคเดี๋ยวเรามาซื้อปืนกันนะเราก็สามารถเลือกซื้อปืนเป็นปืนกลหรือว่าจะเป็นปืนเล็กก็คือปืนพกอะไรอย่างนี้นะแล้วก็มีในส่วนของระเบิดด้วย เราก็ค่อยๆสะสมเงินไปนะครับเพื่อที่จะออกปืนแบบดีๆมาสักกระบอกหนึ่งก็ได้ไปบวกเขาได้แบบสบายๆนั่นเอง เฮ้ยได้ยินเสียงไกลๆแล้วโอ้โหมันเดินกันเร็วจังมันใช้อะไรวะ <laughs> ใช้โปรหรือว่าใช้สูตรหรือเปล่าเนี่ย มันเดินเร็วซะเหลือเกินนะครับไม่รอกันเลยมาพวกเองอยู่ไหนเนี่ย คือเกมนี้นะครับเราก็สามารถเล่นได้หลากหลายด่านนะครับ มันไม่ได้มีด่านเดียว ใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็จัดเกมนี้กันได้เลยนะ คือเครื่องผมก็อาจจะหน่วงๆนิดนึงอะเนื่องจากว่าเครื่องผมก็นานแล้วอะครับผม อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคนใหม่ๆเนี่ยก็อย่าลืมนะครับแชร์กันเยอะๆ แล้วก็แนะนำเพื่อนๆเนี่ยมาดูกันเยอะๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีเกมอะไรเนี่ยมาอัปเดตเดี๋ยวก็รอดูกันนะครับ หรืออาจจะมี cast เกมเสริมเข้าไปด้วยนะ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ที่จะอัปเดตทุกวันสำหรับใครที่อยากรับชมคลิปอื่นๆ สามารถคลิกด้านล่างได้เลยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ที่จะอัปเดตทุกวันสำหรับใครที่อยากรับชมคลิปอื่นๆ สามารถคลิกด้านล่างได้เลยนะครับ